ลงน้ำไปหารถก่อน
อ่ะหวัดดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มาเรื่องเครื่องกันหน่อยเนาะแหมมีแต่รอวันเนี่ยโอ้โห รอเยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยว เป็นยันม่า160นะครับนะครับ ก็อันเนี้ยเจ้าของเขาอยากจะอัพเป็นลูก110 มิลนะครับ แหมแต่อะไรกันเนาะกว่าจะมาได้ครับ <laughs> เป็นเดือนนะครับนี่สั่งจีนมานะครับอะไรนะครับ ของจีนนะครับอะไรนะครับของ NLR นะครับ พี่เจก็จัดให้นะครับ ก็อันนี้ทำไปประมาณ3คันแล้วนะครับ อันนี้เป็นคันที่4คันที่5นะครับ อันนี้ของเสียต้นเนาะเดี๋ยวมาถ่ายดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะรื้อหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็อ่างคว้านนะครับ แล้วก็ชุดอะไรก็มาหมดแล้วนะครับ อันนี้สั่งมาอยู่บ้าน3ชุดตอนนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงครับผมเฮ้ยเขาบอกเอาแคมด้วยเนี่ย
ใช่
แต่วาล์วเดิม เอาแคมด้วยแคมกำลังนะครับ แล้วก็วาล์วเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดให้นะครับโอเคครับผม นะครับ ตอนนี้ควานอ่างเรียบร้อยนะครับ ก็
เข้ายากจังวะ
เนี่ย ลองมันจะเย็นนะ หอนยางตีเนาะ เนี่ย หยอดน้ำมันในรูให้ด้วยนะรูสลักอะนะเพราะว่าสลักนี่ก็ต้องตีบูทยัดนะครับนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ งั้นไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้เหลือหลบวาล์วนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยว จะใส่แคมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปแคมเบอร์2ไปแล้วกันเอาไปเบอร์1ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นรถอีแตน ใส่แคมเบอร์1ไปนะครับ แล้วก็เดินเบี้ยวนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับผม นะครับ ตอนนี้ ลูกสูบใส่เรียบร้อยนะครับนี่หลบวาล์วแล้ว อันนี้วาล์วไอ้ตองหลบเท่าไหร่เนี่ย
45 50ใช่เลย
หลบออกข้างให้ด้วยป่ะ ก็ตอนนี้เหลืออะไรเหลือแคม นะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มันโอ้โหโคตรลูกสูบเลย <laughs> นั่นเนี่ย110 มิลนะครับชาร์ปเชื้อแน่นดีไหม หมุนไม่มีชนอะไรเลยใช่ไหม โอเคตามนั้น ฮะ ไม่ลื่นเด้อเฮ้ยโอ้ แม่แจ๋วเลยเฮ้ย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงครับผมอันนี้เป็นวาล์วเดิมเนาะไม่ต้องทำอะไร เฮ้ยเขาเอาตุ้มดามด้วยเปล่าวะลองโทรหาเขาดิเนี่ยเบอร์เขานี่
น่าจะเอาแล้วใส่แคมถึงก็แคม มันเขายังตุ้มเดิมอยู่
เอาน่าจะเป็นตุ้มดามเลยว่ะแต่จำไม่พลาดนะ โอเคนะครับผมเอามาเกณฑ์ดูนี่ได้ไหม โอ้โห เหมือนกะไว้เลย แม่ เป๊ะเลย อ่ะโอเคครับผม นะครับตอนนี้แคมนะครับนี่ปัญหาเกิดแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเกียร์หลบนะครับนี่อันนี้แคมเตรียมมาแล้วนะ แคมแต่งนะครับนี่ ติดปอกนั่นสองอันนะครับ ช่างลองดูดิ ได้ไหม มันบันดันลมอยู่ ได้ โอเคนะครับก็เหลือตุ้มดามอีกจุดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวใส่ตุ้มดามอีกตัวหนึ่งก็จบแล้วนะครับ แล้วก็เดินเบี้ยวนิดหน่อยนะครับไม่อยากเดินมากนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ไม่ค่อยมีกำลังนะครับ โอเคนะครับขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ตุ้มดามนะครับไล่เบาเรียบร้อยแล้วก็ เบี้ยวเดินองศาแล้วนะครับ เดินไปประมาณ 0.3 นะครับ ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างเลยนะครับตอนนี้ ภายใน ประกอบหมดเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ท่อไอดีเขามีมั้ยวะ
ไม่มีนะ
โอ้หนูน้องวะ
นี่ไอดีอยู่นี่
อ่ะ
แต่เสียงอยู่
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงอันนี้ชุดสปริงเขามีแล้วนะครับ เอ้ยสปริงช่างนบดีวะ โอ้โห เล่งต้องให้เหมือนเขาด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตอีกแป๊บนึงครับผม นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับลูก110 มิลนั่น อ่ะลองดิ ติดมือได้ไหม มัน เหมือนนี่ก็เคยทำมาทุกทีไหม เหมือนกันเลยไหมติดมือเหมือนกัน ช่างลองพัดจับผ้าดิ โอ้ เอาเรื่องอย่างวะ เป็นไงเอา กำลังดีไหมเนี่ย เอาอาจจะไม่ได้เอาอยากเห็นควันด้วย อาจจะไม่ได้เอา อีก เฮ้ยนี่เราเดินเบาเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้ ควันไม่มีเลยวะ เมื่อกี้มีควันไหม ตอนแรกอ่ะ
ก็ปกติเลย
เอาไปดิไปดิจะพาไปดิ เอา ควันบางว่ะ ปรับควันหน่อยยัง อยู่หน่อยสักครึ่งรอบ อ่ะบอ อ่ะลองใหม่ดิ เฮ้ยเป็นไง เอาไป เอา ฮะ กำลังพอได้ไหมเนี่ย ได้นะ เอาล็อก อ่ะโอเคนะครับก็เฮ้ยดูดีว่ะตัวเนี้ยเนาะควันคนก็บางดีอะไรมันก็ติดมือดีนะ มันเป็นแคมเบอร์1นะครับตัวนี้นะครับก็ เดินเบี้ยวนิดหน่อยนะครับก็ประมาณ 0.3 นะครับเอ๊ะเมื่อกี้ผม 0.5 ไงแน่วะเนี่ยจะเชื่ออะไรได้วะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับถ้าจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ